ว้าว
เลมอนหนีดูดู เอ้าแตกซะละแน่ โดนแน่ โดนแน่
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองจิ้มลูกโป่งไม่แตกนะคะ
ใช
ตอน่นี้เราอยู่ที่สนามเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเรามีลูกโป่งขนาดต่างๆนะคะแล้วก็มีหลายๆแบบมีแบบ
กับ ซีซี่เลมอน
อ๋อ
เกลียวๆด้วยนะมีแบบหัวใจ
หัวใจ
ไหนอะหัวใจ หัวใจ
อ่ะ
แล้วก็มี
ลอง
อันดับแรกนะ พ่อบอมจะต้องเติมน้ำลงไปในลูกโป่งก่อนนะคะ
มีทั้งสายยาง มีทั้งสายยาง
อืมอ่ะลองสักหนึ่งลูกนะดูนะ
เย้
กลัวจังกลัวมันจะแตก
ย เย้ย
มันอัดลมเข้าไปในนี้ด้วยนะ
เลมอนเลมอน เลมอนถอยเลยไม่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 
อ่ะดูลูกโป่งลูกใหญ่แล้วพอละ พอก่อน
อ่ะ
อ่ะ
ชึบอ่ะหนึ่งลูกลูกที่สองเอาละมาแล้วจอมป่วนดูจอมป่วนค่ะ ดูจอมป่วน
มาป่วนอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
ไปเร็วจอมป่วน
อ่ะดูนี่อ่ะดูนี่อ่ะ
จอมป่วนดูนี่นะ ดูดูจอมป่วนดูลูกโป่ง ดูลูกโป่ง มันแตก จึ๊บ ใส่อีกใส่อีกฟ้าใส่เยอะอีกได้เลยเยอะๆเลยเยอะๆเลยลูกโตโตลูกโตโต
โอ้พอก่อน
โตได้อีก
พอก่อน ใครจิ้มก่อนจิ้มสีขาว
ยิ้ม
อ่ะหนูยิ้มจิ้มสิ
ใครจิ้มทีหลังจิ้มสีเขียว
อ่ะหนูยิ้มนะเดี๋ยวดูนะ
อ่ะดู จิ้มเป็นรูจิ้มแตกไหม
หนึ่งสองสามแรงๆจุ๊บ ว้า
ขอบ้างสิ
ดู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 
ย ว้าย
อยากเล่นน้ำกับซีมอนเลยอ่ะ
โอ้โหดู คือกล้องเปียกน้ำมากเลย
อยากเล่นน้ำกับซีซี่เลมอนเลยอ่ะ
โอ้ จิ้มแล้วลูกโป่งแตกแต่พ่อบอมมี
อ่ะ มีวิธี
วิธีที่จิ้มแล้วลูกโป่งจะไม่แตกพระแบบนี้นะคะ
อ่ะลองดูนะ
อันดับแรกเราต้องใส่น้ำไปเหมือนเดิมนะคะโหตรงนี้ขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนนะลูกใหญ่มาก
โอ้ my god
โอ้ my god เลยดูยิ้มเลยเว้ย
โอเอ็ม จียิ้มอยากเจาะลูก
โอ เอ็มจี เลย
โอ้ my god
เดี๋ยวก่อนนี่เขาบอกเดี๋ยวเราต้องเช็ด
ลูกใหญ่มาก
ระวังนะซีมอน
ให้แห้งก่อน
พ่อบอม
ไปหยุดกันสิ
ใช้เสื้อเช็ดนะคะ
ยิ้มแย้มมีผ้าของตัวเองไหม
อ่าเช็ดแห้งแล้วนะคะพ่อบอมก็จะใช้เทปติดเลยเหรอ
ใช่ติดลูกโป่งที่
ติดบน
พอ
มัน
ลูกโป่ง
ติดแล้วก็
แนะนำว่าต้องเป็นลูกโป่งที่มันแห้งนะคะอย่าเปียกน้ำไม่อย่างนั้นเทปมันจะไม่ติดกับลูกโป่งนะคะ
ยังบอกได้ไหมว่ามันจะเป็นยังไงก็คือเราจะต้องเอาไม้จิ้มจิ้มมาบนเทปพอเทปคิดว่าพอเทปมันหนามันก็เลยไม่แตก
เออหนูแย้มคิดว่าอย่างนั้นเหรอคะ
พอเราจิ้มมามันจะไม่แตก
อ๋อแล้วหนูยิ้มนะคะคิดว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันหนูแย้มคิดแบบนี้นะคะอ่า
อ่า
แล้วเด็กๆที่อยู่ที่บ้านเออดูที่บ้านล่ะคะคิดยังไงเออ
ลองดูนะ
บางคนอาจจะรู้ละบางคนอาจจะยังไม่รู้
เคยเหมือนเคยทำคลิปไปแล้วนะแล้วก็เจาะตรงกลาง
ชึบ
เจาะตรงกลาง
อ่ะ
โอ้เป็น
เรียบร้อย
เจาะตรงกลาง
สี่เหลี่ยมแบบนี้เหรอคะ
แล้วมีรูตรงกลางอยู่ตรงนี้
โอ้ยมีรูตรงกลางด้วยเหรอ
อ่ะ
เจาะตรงกลางเหรอ
พ่อบอมจะจิ้มแล้วนะคิดว่าลูกโป่งมันจะแตกไหมเด็กๆ
หนึ่งสอง
แตกไหมแตกไหม แตกไหมว้าวลูกโป่งไม่แตก
ไปสิไปสิ
ไม่แตกล่าอย่างนี้เลย
เพราะว่าเทปมันติดไว้ไม่ให้มันแตกไม่ยอมให้มันแตกไง
เฮ้ยเอาเด็กๆปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
อ่ะไปออกไปเออ ว้าว
เฮ้ ย เลมอนหนี เลมอนหนี
นี่
เฮ้ยเป็นไง
ยิ่งอยากเอาหน้าใจเลมอนจัง
เจ๋งไหมเด็กๆไอเดียนี้เจ๋ง
อยากเล่น
เออ
ไหม
น้ำอ่ะอยากเล่น
คือมันเป็นรู
เดี๋ยวพ่อบอมใส่ให้
เหมือนกันนั่นแหละค่ะแต่ลูกโป่งมันไม่ได้แตกทั้งลูกเหมือนครั้งแรก
อยากได้รูเล็กๆ
พอเราติดเทปไป
อืม
มันมีแค่แบบรูที่พ่อปอมเจาะเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะลองสูบลูกโป่งทุก
เปล่าลูกนี้บ้างได้ไหม
ใส่น้ำอ่าทุกลูกเลย
ลูกนะคะ อ่าใส่น้ำทุกลูกเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจาะกันนะ
เดี๋ยวลูกโป่งออก
เราเติมน้ำในลูกโป่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ไงค่ะ
อืม
ยิ้มจะเจาะลูกเล็กนี้นะ
โอ้โห เห็นไหมแบบเกลียวเกลียวด้วยนะคะแล้วก็นี่ลูกใหญ่มากพ่อบอมแปะเทปกาวสองหน้าสองรูนะอ่
อืม
ยิ้มอยากเจาะอันนี้ก่อนของยิ้ม
า เราแปะเทปกาว
เอง
วางก่อนวางก่อน
เรียบร้อยแล้วนะคะมีลูกเล็กจิ๋วด้วยเห็นไหม
นี่
ลูกเล็กจิ๋วอ่ะ
อ่ะ
ยิ้มจะเจาะลูก
อ่ะจอดลูกเล็กอ่ะ
พร้อมหรือยัง
อ่ะ
ตัวเองลองถือไหมถือไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขอหน่อย
เย้ยเอาดูดูแย้มนะดูแย้มเจาะนะ เย้ดูแย้มโอ้โหของหนูแย้มพุ่งสูงมาก สีม่วงพุ่งสูงมาก
อ่ะ
เฮ้ยมันลามออกมา
เอ้ย
เราปล่อยไว้ตรงนี้เลยไหมเดี๋ยวเราปล่อยไว้ที่ถาดเลยเนาะ
พุ่งสูงมาก
แบบจิ้มรัวๆเลยได้ไหม
เย้ ย
ให้หนูยิ้มจิ้มห้าลูก
ใจเย็นๆก่อนจิ้มทีละหนึ่งก่อนขอแบบสองลูก
ยิ้ม
อ่ะ
สองลูกก่อนไหม
จะแกะทำลูกนี้
เอาทีละหนึ่งลูกอ่ะคนละหนึ่งลูก
อ่ะเดี๋ยวขอดูเกลียวๆก่อน
อ่ะเยี่ยม
เย้ยอันนี้มันแบบเกลียวว้าว เกลียวๆแตก
เอา
สีเขียวด้วยว้าว
แตกระเบิดไปเลย
เฮ้ย แตกระเบิดเลยอะเป็นเกลียวเกลียว
ไปไปเนี่ยสองลูกจ้าสองลูก
เป็นเกลียวเกลียวแตกระเบิดเลย
อ่ะคนละหนึ่งลูก เจะเบาๆสิอ่ะ
อันนี้สีฟ้านะสองลูกว้าว
ขอหน่อยฉันอยากเจาะรัวๆเลย
อุ้ย
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ้าเจาะรัวๆสามลูก
เดี๋ยวกันเดี๋ยว
ใจเย็นๆมันผิด
นี้เจาะรัว
กันเดี๋ยวกัน
พลาดทางเทคนิคหรือเปล่าพอเราเจาะปุ๊บมันแตกปั๊บเลย
เออ
ลองดูอีกสักลูกนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่รู้
ก่อน
เดี๋ยวลองให้พ่อบอมเจาะดูไม่รู้มันจะแตกไหม
ดูก่อน
ก็ไม่เทกนี่
โอ้โหโอ้โห
ขอไม้หน่อย
อ่ะตัวเองเจาะดีๆเจาะตรงๆ
เจาะตรงๆ
ใครจะอุ้มดีกว่า
ยิ้มอยากเจาะ
อุ้มอุ้มดีกว่าเดี๋ยวพ่อบอมเจาะให้
ใครอุ้มดีกว่าเดี๋ยวพ่อวาเป็นคนเจาะให้ทีละลูกค่ะ
อ่า ทีละลูกหนูยิ้ม
อ่ะ
พร้อมนะ ยิ้มนะ
ระวังนะโดนหน้าตัวเองนะหนึ่งสอง
ยิ้มลงไป
อ่ะแย้มา
เยอะ
ถอย ถอย
ถอยถอยเอาหนีเลมอนหนี เย
นี่เอาจะใส่นี่ยิ้ม
้ เย้โอ้โหโอ้โห สวัสดิ์เสวียง
โอ้ยมันไม่แตกจริง
เฮ้ยอันนี้ไม่แตกจริงใช้กาวสองหน้าก็ได้นะคะดูหนูยิ้มสวัสดิ์เสวียง
น่ะดูเลมอนมอง
เลมอนนี่เลมอนนี่นี่โซนนี่นะนี่
โดนดีนะชอบเล่นดีนะ
เฮ้ย เย
เอาอีกขอ้อีกเดี๋ยวขอ
เดี๋ยวเรา
อ่ะ
ลูกนี้
จะเจาะทีละสองลูกดีไหมคะจุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ยอ๋อหนูย้ำอยากเจาะให้เจาะแบบนี้
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่านะเตรียมตัวนะพ่อป้อม
หนึ่งสอง ยิ้มลูกไหน
ถอยเอาเอ้
หนึ่งสอง ไปเลย
ย
ชอบเล่นน้ำดีนะ
อ่ะ
ไปแล้วหนี
ฉีดน้ำใส่กันเลยพี่อ่ะสองคนอ่ะ
หนี หนี
ซาดมันเลย
ไปแล้วไปเล่นกันสองคน
ยิ้มแย้มเล่นด้วยกันดีกว่าฉีดใส่กันดีกว่า
ยิ้มแย้มพุ่งใส่กันโดโด เอ้าแตกซะละ
อยากโดนใช่ไหม
ไอ้ดีแล้วว้าว ว้าว อุ้ยอุ้ยพ่อบอมพ่อหนูยิ้มใช้มือปิดอะน้ำมันก็ไม่ออกมาเลย
โดนถูก
พอเราอยากจะใช้งานน้ำเมื่อไหร่เราก็เปิดนี่ปิด แล้วก็เปิดไหม
พอเรื่องออกละ
ปิด
อุ้ย
ว้ายพ่อบอมเปียก
ไม่ไม่ได้เล่นด้วยเขาต้องวางไว้ตรงนี้
พ่อบอมเปียก อุ้ยพ่อบอมมันจะแตกนะ
เอานะ
เอาเนี่ย
ให้ซีซีเลมอนงง
ยืยซีซี่ละมัน
มันกัดลูกโป่ง
ไปแล้วหนูแย้ม ชุบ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 ให้ปุ๋ยใช้มือตัดนะ ชุบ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 เดี๋ยวตอนนี้ขอเวลาเพราะเพราะเลมอนมันจับลูกโป่งอยู่นะ
ไปดักข้างหลัง
เลมอนเลมอน
แย้มอยู่ตรงนั้นแย้ม
เนี่ย มานี่มานี่ป้าเดี๋ยว
ไม่
ไม่
ไม่อาปาก อาปาก
ปิดจมูกก่อนเดี๋ยวปิดจมูกก่อน นี่อือหือจอมโจรแม่ปุ๋ยบอกเลยเอาไปไว้ในกรงเลย
ได้นะ
แน่ คนเดอร์ต้องอยู่ในกรงนะโอเคให้อุ้มอีกคนละหนึ่งลูกนะแล้วก็อีกสามลูกเดี๋ยวเราจะ
อ่ะหนึ่งสอง
จิ้มตรงไหนนี่เลย
ปิดได้โอ้โห
อ๋อดูดูดูปิดอยู่นะใช้มือปิดนะแล้วก็เปิด ปิด
มามาเล่นนิติกรรมดีกว่า
เปิด ปิด
อ่า
ว้าวโอ้โหปืนปืนน้ำยิงปืนน้ำยิงปืนลูกโป่งน้ำโอ้ยโดนลุ่มโดนลุ่ม
ปิดปิดไว้ได้
ปิดก่อนอุ้ยเอาดูสิเราอยากอ่ะนี่ปิดนะ อุ้ย โอ้โห โดนแน่โดนแน่ โดนแน่เอาแล้วเอาแล้วเอาวันนี้ เอาเลยโดนแน่ โดนแน่ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด้งดึงหนูยิ้มปล่อยให้มันแล้วก็หนูยิ้มดึงเลยดึงเนี่ยมาเริ่มปล่อยมาเลยดึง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  ดึง เอานะ เทมโพลีน อุ้ยเป็นน้ำพุกลางเทมโพลีนเลยอะ ชึบ เอาแล้ว ปะเดี๋ยวเราไปจิ้มสองลูกสุดท้ายกัน ให้เอามาอาบน้ำเลย
หนึ่งสอง
ยื
อ่ะดูดูเออ
ว้าว ว้าวมันแตก
จิ้มทางนี้ได้ไหม
ไม่ได้
โอ้อยากลองอยาก
ทางนี้ไหมจิ้มเพิ่มจิ้มเพิ่ม
จิ้มเพิ่มจิ้มเพิ่ม
ขอลองจิ้มเพิ่มหน่อย
ลองจิ้มข้างนอกดูว่ามันจะแตกไหม
จิ้มตรงกระดาษเดี๋ยวดิได้ไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งอย่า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 เพิ่งเดี๋ยวพ่อบอมแกะนี่ให้
มันมีกะมันเป็นกาวสองหน้า เราสามารถแกะได้
เออไม่ใช่กาวสองหน้าแล้วมั้ง
ว้าว
เฮ้ย เออ
อยากเล่นน้ำในนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดก่อนกล้องเปียกสนุกสนานมากๆเลยนะคะแม่แม่สามารถทำเล่นกับลูกๆได้เลยนะคะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าลูกโป่งมันจะไม่แตกเนาะ
ลูกนี้จะเล่นลูก
แตกในที่นี้หมายความว่าคือมันแค่เป็นรูเฉยๆมันไม่ได้แตกพวกออกไปหมดเหมือนครั้งแรกนะคะเดี๋ยวลองไปทำเล่นกันดูนะ
อ่ะลูกอยากรู้รู้ว่าลูกนี้ เราลาผู้ชมไปด้วยลูกโป่งลูกนี้ว่ามันจะใหญ่ได้แค่ไหน
จนกว่าจะแตก
อ่ะในยิ้มปล่อยเลย ระวังนะ
หนี
มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้สิ
หนี ใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่มาก
ไม่ให้มันแตก มันแตกต้องใส่น้ำให้มันเย็นๆ
มันจะใหญ่ได้แค่ไหน
เพราะผิวน้องจะบาง
เอ้ย เออ
ใหญ่ได้อีก
โอ้ยปัดเสียว
ใหญ่ได้อีก
ต้องแตกแล้วแน่ต้องแตกแล้วเนี่ย
อ้า สีอะไรบ้างหลัง
เทพผ่านแล้ว
แม่ปุ๋ยพอเลยไหม
พอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอาไม่อยากจะอยากเล่น
ว้าว ในที่สุดก็แตกจนได
เล่นน้ำเล่นน้ำได้ไหมเล่นน้ำได้ไหม
้ โอ้
บายบาย
ไปลองทำเล่นดูนะคะบายบายค่ะ
บายบาย ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อันนี้ เก็บตกนะเก็บตกเราจะเก็บ กว่าแล้วมาแล้ว เปียกหมดเลย <laughs> พอเป็นเศษแบบนี้นะคะเด็กๆต้องเก็บใช่ไหมคะไม่อย่างนั้นซีซี่เลมอนอาจจะมากัดกินได้นะ
อ่าช่วยกันเก็บแล้ว
ก็จะเข้าท้องนะไม่ดีไม่ดีต่อสัตว์นะคะเก็บเลยเร็ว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 
เฮ้